Hello everybody วันนี้ก็ไม่เข้าใจเลยอะนะว่า ก็แต่งหน้าแค่ soft ๆอะไม่เข้าใจเลยว่าทำไมอะทำไมต้องแบบมีคนมาหมั่นไส้ก็บอกว่าเราแต่งหน้าเราแต่งหน้าแรงตรงไหนก็ไม่เข้าใจแล้วก็ดูแล้วก็ธรรมชาติจะตายดูสิดูตาเรา อะไรเราก็ไม่ได้กรีดเลย นี่เราตื่นมาหน้าเราก็บอกนี้แล้วก็ไม่เข้าใจทำไมต้องไปเมาเราด้วย หันหน้ามามองเราแล้วก็แยะเสียปากเสร็จแล้วก็ไม่เข้าใจเลยว่าทำไม อิจฉาที่เราสวยเหรอแล้วก็ว่าเราไม่ได้สวยนะเราแบบเราก็ดูธรรมชาตินะแต่ว่าถ้าได้กินแล้วก็จะติดฟันนะเพราะว่าสวยแบบติดฟันอะคือแบบไม่ต้องใส่ผงชูรสเลยนะ คือแบบอ๋ออะไรก็ไม่รู้ไม่เข้าใจความสวยแล้วนะ สวยมากสวยเหลือหาร ก็แบบเราก็ไม่ได้ตั้งใจเกิดมาสวยนะ แต่ว่าแบบ โอ้เราจะบอกว่ายังไงก็แบบเราไม่ได้ตั้งใจไงเราไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ยนี่ขนาดเราแต่งหน้าแบบ soft ๆแล้วนะเราก็แบบ เออก็ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมคนสมัยนี้เนี่ยทำไมถึงแบบใจร้ายอ่ะ คือแบบไม่เข้าใจว่าคนเขาสวยธรรมชาติเขาไม่ได้แต่งหน้าเลย เขาก็แค่แบบ soft ๆแต่ง soft ๆเบาๆกลางวันกลางวันอย่างเงี้ย ก็แบบโอ๊ย ไม่เข้าใจอ่ะไปดีกว่าเบื่อ